ผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปแอบดูว่าใครแอบมาอีกครับผม ว่าใครมานะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับแอดชิดสวัสดีครับผม โอ้ยไม่ใช่แอดปากเปเนาะ
มา <laughs>
ได้ยินเขาบอกว่าปากเปว่ะ
โอ้ครับ ไปเบิ้งบ้านน้องแล้วบ่ครับ
เจ้าบ่อยากกันปากชุนบอก
ไปเบิ้งนางบ้านน้องแล้วบ่ครับ
เบอบอยบ่ฮู้เขาว่าจะบ้านอยู่ไสครับ
นั่นแหละครับ หลังเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ
เพิ่นว่าเอาเพิ่นอยากปากจุนอยู่ว่ะ
ผม โอ
บ่อยากปากแปว่ะนั่นน่ะผู้นั้นได้ว่านั่นน่ะ
้ยว่าสิว่า ผมได้ยินว่าเป็นเจ้านะ
บอก
<laughs> ผมได้ยินว่าเป็นเจ้านะ
ขอตัวก่อนซะ
ขอตัวไปใส่
ขอตัวสิไปเล่นกับพี่อ๋อก่อน
มาทำอะไร
มา
ผมมาขึ้นบ้านไม้พี่อ๋อป่ะ
เอาเห็ดมาให้แม่ออบ
สิมาใส่งานป่ะ สิมาใส่งานสิมาใส่งานมาหยัง
เอาเห็ดมาให้แม่ออบนี่ครับ
อ๋อเอาเฮ็ดมาให้เพิ่นอ๋อมามากับ
มากับ
ผู้ใดผู้ใด
สาวผู้สาวด้วย
สาวทางไหน
สาวบางคนสูงอ่ะ
สาวบางหัวสูง
สาวบางคนสูงครับ
โอ้ครับ
เพิ่นเพิ่นว่าติดรถมานำแหน่เพิ่นว่า
โอ้ติแวะครับน้ำร่างติ
ครับผมแวะทางผมว่าเล้ยจอดเอาเพิ่นมา
โอ โอ้ว่าจังสั่นเนาะ
ผมเพิ่นก็มาก็บ่ได้ว่าหยังนะขึ้นรถ
เออขึ้นรถมาเอิ้นเอิ้นขึ้นรถก็ขึ้นมานำ
ไปเซ่เลย ขึ้นมาเลย
โอ้
บอกให้จังไดก็บอกกันว่าเออ
โอ้เพิ่นภาษาทางไหนมาเนาะบัดนี้เนาะบัดนี้เนาะ
ครับสาวบางคนสูงนะครับคนนี้
สาวบ้านหัวสูงเนาะ
คนนี้
<laughs> สวัสดีครับผมพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ๊ะน้ำลายไหล
พอดีโทรศัพท์มีปัญหาเขาก็เลย
ครับคนหล่อบุกเดี่ยวครับสายมิตรสหายครับผมพี่สวัสดี
ครับผม ไปไปดันซ่อง
ดันสอง
พี่อ๋อเพิ่นดู
เอาไปเปิดส่งไม้บ่
ครับเพิ่นเปิดซ่องไหม
เอาไอ้ที่คือบ่ดันเลย
ซ่องเก่าโดน ผมดันมาแล้วได้สองพันกว่าแล้ว
เอาผมสิผมบ่ได้ดันผมดันบ่ขึ้นดันส่งนะ
ไปทีไปก็ได้
แต่ว่าดัน คนอยู่เพื่อนนะดันสิดันขึ้นอยู่
<laughs> โอ้ติ
ใครนะพี่อ๋อบ่
ย่างรัดไปนี่ย่างรัดไปทางนี้ย่างรัดไปนี่ย่างรัดไปนี่ก็ได้
พี่อ๋ออะไรเลี้ยงผมครับ
พูดนะพูดนะ เออ
พี่อ๋อสวัสดีครับ
เออไป เออ
โอ้โหต้องให้ไปถึงเรือน ให้ไปถึงเรือนนะครับพี่อ๋อบอกว่าต้องให้ไปถึงเรือนพี่อ๋อ
แม่ผู้ใหญ่ก็มานะครับผม
เพิ่น
แม่ผู้ใหญ่ก็มา
บอกผู้สาวบ้านขวาสูงเพิ่นว่า
เออแม่ผู้ใหญ่บ้านโคสูงนะครับ
ผู้สาวบ้านขวาสูงมันรับมา
แฟนผมเหรอภาพจีบเหรอแฟนผม
แม่นดิ
ห้ามจีบเด้อ
นะ
เออผู้สาวบ้านโคสูง
เออแม่นแม่น
แสดงว่าโอเคแล้วใช่ไหมดีครับพี่อ๋อดีครับดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฮะ
มามามา
ไม่โอเคแล้ว
มามา
อะไรของแก
ไม่โอเคหรอก
ไม่โอเคนะครับ
เราเป็นแฟนอยู่
ตกลงจะโอเคหรือไม่โอเคนี่
สวัสดีครับพี่รัก
ไม่ได้ไป
ก็ไม่ได้มาขึ้นบ้านใหม่กับพี่อ๋อนะครับ
ไม่ได้เชิญนะครับไม่ได้เชิญ
ครับผมไม่เป็นไรครับผม
ไม่ได้เชิญ
เพื่อนมากเลยเนาะค่ะ
เพราะว่า
ว่าเลยลืมใครสักคนลืมจริงๆว่าแล้ว
พี่อ๋อต้อง
นี่คือ มาให้กำลังใจ
มีบ้านใหม่ มีบ้านใหม่แล้วก็
เอ่อขึ้นบ้านใหม่
เปิดซ่องไม้พร้อมได้ครับน้องไม้ได้ครับน้องไม้
อ๋อช่องช่องอะไรครับ โอ้โหเลี้ยง
ฮะ
บอกว่าพี่อ๋อเลี้ยงนะเนี่ย
ครับนั่นแหละครับเหลือแค่นั้นแหละครั
โอ้โ
เหลือเท่านี้นะครับ
บ
หเลี้ยงขึ้นบ้าน
มามา
อายเขามันอายเขา
ใหม่
มาเย็นไปครับมาเย็นไป
อือหือ
มาเย็นไปช่วงนี้
มานั่งนั่งนั่งครับนั่งนั่ง
นั่งครับนั่งนั่งเรียบร้อยแล้วครับเรียบ
ที่ที่เราแล้วโอ้ที่เราเราไปหาที่สวนเลยวันที่ขึ้นบ้านใหม่แล้วไม่เห็นเห็นมาเลยอ่ะไม่เห็น
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เออ
เชิญเราไปเลย
ที่จริง โอ้ลืมได้ไงโอ้โหแกมัน
โอ้โห ลืมเคยไปใส่เบ็ดใส่อะไรด้วยกันเนาะ
เออ ว่าเป็นแต่น้อยใจเนาะ
โอ้ยลืมไปใส่เบ็ดใส่อะไรด้วยกันเลยนี่
เออ
ไม่ได้พี่โอ
โอ้
อืมใช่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 
ผมไม่ยอมนะเนี่ย
ลองซะลองซะลองลองให้พอ
เออ
พี่โอต้องปรับผมต้องปรับพี่โอ
จะขวดไหน
เอาถึกปั๊บ
สามขวด
ไอ้ยะ มีปรับด้วยใช่ไหม
ขึ้นปั๊บเลย
เออเสียค่าปรับ
สามขวดนะพี่โอนะ
เสีย
เออ
เฉพาะรวงข้าวนะ
ค่าปรับเลยบัตรเนี่ย เสียค่าปรับเลยบัตรเนี่ย
พี่ พี่อ๋อเสียค่าปรับไปแล้วทีนี้
ผมไม่เอาชานะผมเอาเฉพาะรวงข้าว
อ๋ออ๋ออ๋อ เอาเอาเฉพาะลงข้าว สองซาวเอาไหม
ก็นั่นแหละครับผม
ยิ้มหน่อย ยิ้มหวาน
ดีครับ
อืมพี่ดอน พี่ดอนก็มาให้กำลังใจนะครับผม
โดนเพื่อผ่านเท่าหุ่นไป
พี่ดอนรู้หรือยัง
ดูอะไรครับ
ว่าช่องพี่อ๋อ
ก็ยังไม่รู้ครับเพิ่งเห็นวันนี้บอก
เอาดันซ่องให้แล้วนะฮะน่ะ
อืมพี่อ๋อตอนนี้เป็นช่องน้องใหม่แล้ว
ครับ
ช่อง
นะตอนนี้
ช่องชื่ออะไรพี่อ๋อก็ผมดันไม่ขึ้นนะพี่อ๋อ
น้องใหม่ อ๋อแล้วชนี่
เอาใช่
ผมจะดันแต่คนอยู่ที่ที่บ้าน
ดันไม่ขึ้นนะพี่อ๋อ
เอางี้ว่ะดันเมียขึ้นหรือยัง
นะ
เออ
ก็กำลังเริ่มดันอยู่พี่อ๋อ
นะ กำลังเริ่มดันอยู่
ดันไม่ขึ้นค่ะ
อ๋อดันไม่ขึ้นนะครับอ๋อดันไม่ขึ้นนะ
ดันเมียดันไม่ขึ้นนะพี่อ๋อบอก
กำลังเริ่มดันอยู่นะครับตอนนี้
ครับ
พี่โอ
เสียชื่อหมด้
ต้องใช้สูตรนะพี่อ๋อ
เสียชื่อหมดเสียชื่อหมด
ต้องดันดันไม่เขาบอกว่าดันไม่ขึ้นต้องใช้สูตรเนี่ย
เสียชื่อหมดเลยดันไม่ขึ้นมานี่
จะใช้สูตรใช่ไหม
โอ้
พี่พี่ดอนมีสูตรลับไหม
ฮะ
พี่ดอนมีสูตรลับไหม
ฝนจะตกใส่
อะไรครับผม
สูตรดันช่องนี่มีสูตรลับไหม
ไม่มีครับผมดันไม่ขึ้นจริงๆดันช่องคนไหนไม่ขึ้นเลยท่านเอสไหนไม่ขึ้นเลยครับ
อ๋อลองดูแล้ว
แต่ว่าจะดันที่บ้านที่สวนขึ้น
ครับผมเออใช่ใช่นะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวรอพี่อ๋อ
ครับผมสวัสดีนะครับเอ
อ๋อตอนนี้มีน้ำแข็งแล้วนะครับน้ำแข็งเรียบร้อยนะครับ
เอส อาร์พี Channel สวัสดีนะครับคุณพี่วิภาดีด้วยสวัสดีนะครับคุณพี่คิวกดให้แล้ว
อ่าไว้รอ ต้อนรับเอ่อ อดอน
ครับผม
พี่ดอนนะครับผม
ครับแอดดอนขอบคุณนะครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้
พี่คิวไง
แม่ผู้ใหญ่ก็มานะครับ
ก็ฝากไว้เพียงแค่
อยาก
แม่ผู้ใหญ่
นี้นะครับ
กินหน่อไม้
โกสุม
ผม
ไล่
นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
กับส้มตำแบบ
ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ก็มาได้โอ้